ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำพระร่วงหลังรางปืนนะครับพระร่วงหลังรางปืนกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางนะครับ เนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำพระองค์นี้นะกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ ดูด้านหน้านะครับดูเนื้อ ทองนะครับเขียวเป็นทองลูกบวบเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นทองลูกบวบครับสนิมแดงนะครับท่านดูสังเกตดูสนิมแดงลูกว่านะครับไอ้สนิมแดง ไม่ใช่สนิมแดงขออภัยครับสนิมของเนื้อทองคำจะเป็นสี แบบนี้นะครับเป็นสีน้ำหมากนะครับสีน้ำหมากสีแดงนะครับสนิมทองคำนะครับดูทางซอกตะกแร้นะครับซอกแขนซอกอะไรนี่ครับซอกลำตัวนะครับสนิมแบบนี้จะเป็นสนิมทองคำถ้าเกิดประกายเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ใบหน้านะครับเป็นกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุดู ยกพระหัตถ์นะครับยกพระหัตถ์มีดอกพิกุลอยู่กลางใจมือนะครับ สวยงามนะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับ สนิมครับดูสนิมที่เกิดขึ้นมันจะเป็นสีแดงๆครับ เป็นคราบแล้วคราบสนิมนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองคำ ดูด้านหลังนะครับด้านหลัง นะครับหลังรางปืนนะครับหลังรางปืน เนื้อเหี่ยวย่นเหมือนเช่นกันนะครับนี่ดึงใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ เนื้อทองคำนะครับดึงใหญ่ภาพใหญ่ขึ้นมาครับดูครับ ดูความ ชัดเจนนะครับ ครับสนิมแดง เป็นเนื้อทองคำในรุ่นนี้นะครับ ดูด้านข้างครับดูด้านข้างเดี๋ยวผมจะกระ ภาพเล็กหน่อยครับ ที่ด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับ ด้านก้นตัด ครับเหี่ยวย่นนะครับเต่าครับเหี่ยวย่น ผสมทอง ความงดงามนะครับความงดงามพระองค์นี้นะครับท่านผู้ชมดูครับ พระเขาผ่านการใช้งานมานะครับพระขึ้นอยู่ตรงคอ ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับได้มาใหม่ ทองเป็นทองลูกเขียวลูกบวบเลยครับทองเก่าครับทองโบราณครับทองสุโขทัยนะครับ เป็นทองสุโขทัยสมัยโบราณ งดงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นจะที่หน้าจอนะ 094 620 4471 นะครับโทรติดต่อทางใหม่ได้เลยวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดถูกใจนะครับ กดติดตามนะครับวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ